กลับเข้าสู่รายการร้อยเรื่องร้านนะคะ ในช่วงที่สองของรายการกับช่วงแต่งร้านและเช่นเคยค่ะ เราต้องต้อนรับพี่ตุ้มสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
วันนี้ค่ะพี่ตุ้มค่ะพูดแล้วหิวเลยนะคะ ร้านที่จะให้ตกแต่งนะคะ เป็นร้านขายก๋วยเตี๋ยวเรือ
ก๋วยเตี๋ยวเรือนะครับ
อืม
เรียกได้ว่าก๋วยเตี๋ยวเรือเนี่ยเป็นอะไรของอยู่คู่กันกับคนไทยเลยนะครับ
ใช่แล้ว
ร้านนี้ส่วนใหญ่นะถ้าเปิดมาก๋วยเตี๋ยวเรือเนี่ยถ้าไม่อร่อยเนี่ยต้องเรียกว่าแบบคงอยู่ไม่ได้นะแล้วโดยส่วนใหญ่เนี่ยก๋วยเตี๋ยวเรือส่วนใหญ่หลายๆร้านเนี่ยก็ต้องเรียกว่ามีแฟนประจำขาประจำคืออร่อยจริงๆนะครับ
ค่ะ อืม ถูกต้องนะคะ
อืม
คุณทูบอกมาค่ะพี่ตุ้มว่าร้านเขานะคะก๋วยเตี๋ยวเขาเนี่ยก๋วยเตี๋ยวเรือไม่เป็นสองรองใครเขาเป็น่หนึ่งในตองอูเหมือนกัน
นี นี่นะครับ
อ่า
แสดงว่ามั่นใจมากว่าก๋วยเตี๋ยวเรือตัวเองอร่อยมาก
คุณภาพอร่อยแต่เขาบอกว่าร้านก๋วยเตี๋ยวเรือมันก็เหมือนเหมือนกันไปหมด
ครับนั่นน่ะสิ
แต่จะทำยังไงให้โจทย์รายการมาค่ะว่าจะทำยังไงให้ร้านก๋วยเตี๋ยวของเขาชื่อร้านว่าตะกร้อทอง
โอ้โหนะครับชื่อร้านก็โดดเด่นเป็น
อ่าชื่อแบบเหมือนอ่า
มีเอกลักษณ์นะครับแต่จริงๆแล้วพูดถึงเนี่ยนะครับการตกแต่งร้านนะครับนี่เรียกว่ามาถูกทางนะครับก็คือว่าหนึ่งเนี่ย
นะคะ อืม
product ตัวเองต้องดีก่อนคือผลิตภัณฑ์เนี่ยก็คือดีนะครับเราจะขายก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวก็ต้องอร่อยนะครับถ้าก๋วยเตี๋ยวอร่อยร้านสวยด้วยยิ่งแบบเรียกทวีคูณนะครับก็คือจะกลายเป็นแบบว่าของจริงของ
ถูก ค่ะ ค่ะ อืม
ของแท้แน่นอนนะครับมาทาวินทาวก็ต้องมาทานก๋วยเตี๋ยวเรือตะกร้อทองนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเริ่มต้นจากการวางแผนก่อนนะครับว่าพื้นที่เนี่ยถ้าทำออกมาได้ดีนะครับก็จะสามารถทำให้การขายเนี่ยเป็นไปได้โดยง่ายนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ลักษณะการจัดโต๊ะเนี่ยก็คือว่าจัดโต๊ะเป็นลักษณะของสี่ที่นั่งนะครับทั้งสองฝั่งนะครับตรงบริเวณตรงกลางเนี่ยอาจจะนั่งหัวท้ายได้นะครับแล้วก็จุดเด่นของก๋วยเตี๋ยวเรือตะกร้อทองเนี่ยคือว่าจะมีเรื่องของกากหมู
ค่ะ อือหือ อืม
นะครับจะมีเรื่องของ
ผักบุ้ง
หนังปลาแซลมอนนะครับจะมีเรื่องของท็อปปิ้งต่างๆที่ใส่อยู่หน้าก๋วยเตี๋ยวเนี่ยนะครับอร่อยมากนะครับเราก็จะมีเรือที่ใส่อุปกรณ์ตรงนี้ซึ่งแบ่งออกมาเป็นถ้วยสวยๆนะครับสามารถเนี่ยบริการตัวเองได้ยกไปเสิร์ฟตัวเองได้เลยนะครับอยู่ตรงกลางนะครับ
โอ้โห หิว ค่ะ อือหือ อืม
บริเวณหน้าร้านนะครับแน่นอนจะทำให้เกิดความรู้สึกโดดเด่นก็ต้องมีการชงการทำก๋วยเตี๋ยวอะไรเนี่ยอยู่บริเวณด้านหน้าเลยนะครับบริเวณ
ค่ะ
cooking เลยนะครับและส่วนในสุดนะครับก็เป็นบริเวณที่เกี่ยวกับพวกการ
อืม ล้างจาน
ล้างจานต่างๆนะครับมาดูการตกแต่งกันดีกว่านะครับชื่อว่าตะกร้อทองนะครับแน่นอนเราก็อยากจะดึงไอ้ความรู้สึกเป็นชื่อของเขาเนี่ยออกมาทำให้มันเด่นนะครับจะเอาทองมาสานเลยดีมั้ยน้องตูน
ค่ะ ค่ะ ก็ไม่ควรค่ะพี่ตุ้มแพงไป แต่ตอนแรกต้องบอกว่าคำว่าตะกร้อทองเนี่ยตูนึกว่าเป็นตะกร้อที่ใช้ลวกก๋วยเตี๋ยว
อาจจะหายนะครับ ก็เป็นเป็นไปได้นะก็เป็นไปได้ก็อาจจะเป็นเพราะตะกร้อที่ลวกก๋วยเตี๋ยวนี่ก็เป็นตะกร้อทองเหมือนกันนะฮะครับ
ก็เป็นไปได้ อ่า เหมือนกันใช่ไหมคะ แต่ว่าตรงนี้เราใช้คือตะกร้อที่เป็นเหมือนตะกร้อ
รูปตะกร้อนะครับซึ่งเอามาเรียกพ้องเสียงนะครับความหมายเนี่ยอาจจะแตกต่างกันแต่ถึงเป็นพ้องเสียงแต่ก็ได้ความหมายของการสานเหมือนกันก็ไม่ได้ไม่ได้เสียหายอะไรนะครับ
อ่า ค่ะ ค่ะ อืม
เราเนี่ยเอาลักษณะของงานสานนะครับมาช่วยตกแต่งร้านเนี่ยเดิมทีเนี่ยฝ้าเพดานเนี่ยอาจจะดูแบบเรียบๆดูกระดำกระด่างหน่อยนะครับเอาตัวลักษณะของ เสื่อเหมือนกับเสื่อหวายสานเนี่ย
ค่ะ
สานขึ้นไปแล้วก็ห้อยด้วยเชือกนะครับห้อยให้ตกท้องช้างนิดๆนะครับปิดแนวที่ไม่เรียบร้อยนะครับไฟเนี่ยอยู่ที่เดิมได้นะครับปิดแนวไม่เรียบร้อยของฝ้าเพดานข้างบนซะนะครับก็สามารถเปิดไฟเนี่ยลอดผ่านแสงของตัวตะแกรงได้นะครับก็ทำให้แสงไฟลงมาข้างล่างเนี่ยสวยงามดูมีเสน่ห์มากขึ้นนะครับ
อื ม ค่ะ อือหือ อ๋อ ค่ะ
ด้านปลายสุดนะครับของตัวเสื่อตัวนี้เนี่ยก็ดึงลงไปบางในส่วนล้างจานได้นะครับเพราะตอนนี้เนี่ยที่ล้างจานเนี่ยดูไม่สวยเลยน้องตูนนะครั่บลูกค้ามาเห็นก็อาจจะมีความรู้สึกว่าไม่สบายใจนะครับบางซะให้เรียบร้อยนะครับงานสานเนี่ยก็มาใช้ต่อเนื่องนะครับทำเป็นพวกม้านั่งต่างๆนะครับเป็นพนักพิงหลังม้านั่งได้นะครับหรือเรามาทำเป็นโคมไฟก็ได้ก็คือเอาลูกตะกร้อเนี่ยมาสานเป็นลูกตะกร้อนั่นเองนะครับแล้วมาซ่อนเป็นโคมไฟบ่ายๆเย็นๆนะครับที่ต้องใช้ไฟก็ดูสวยงามน่ารักดีนะครับ
ใช เห็นหมดเลย ค่ะ อืม ค่ะ อือหือ ค่ะ นะคะ
ความโดดเด่นของร้านนะครับนอกจากบริเวณตรงกลางที่เราบอกว่าจะมีเรือลำน้อยนะครับที่ต้องบอกว่าลำน้อยคือลำไม่ใหญ่จริงๆนะครับก็คือลำขนาดพอเหมาะ
ค่ะ <laughs> เพราะว่าแค่ใส่ท็อปปิ้งเป็นถ้วยๆเองนะคะแล้วก็สามารถเติมได้ตลอดสำหรับว่าพนักงานเสิร์ฟถ้าเห็นว่าเออตรงนี้ท็อปปิ้งหมดก็มาเติมจะได้ไม่กินพื้นที่จนเกินไป
ครับ อ่ะ ใช่ลูกค้าก็บริการตัวเองได้หยิบเป็นถ้วยๆไปนะครับโต๊ะเก้าอี้ใช้เหมือนเดิมได้นะครับเก้าอี้เนี่ยเพียงแต่ว่าปรับสีใหม่ทำให้สีไม้ให้ดูสวยงามมากยิ่งขึ้นนะครับส่วนโต๊ะนะครับขออนุญาตใช้ผ้าพลาสติกเนี่ยแล้วก็เก็บชายให้เรียบร้อยคือเก็บชายให้มันตึงแน่นนะครับก็จะทำให้เป็นขอบโต๊ะเหลี่ยมสวยงามนะครับ
ค่ะ อืม อือหือ ค่ะ อือหือ
ทำให้ดูสะอาดสะอ้านน่านั่งมากยิ่งขึ้นนะครับบริเวณที่โดดเด่นที่สุดของร้านคงจะหนีไม่พ้นบริเวณเคาน์เตอร์ด้านหน้านะครับหุ้มด้วยไม้ซะนะครับตรงปลายเนี่ยทั้งหมดเนี่ยก็ทำเป็นปลายเหมือนกับหัวเรือเชิดขึ้นนะต้องเชิดขึ้นเพราะถ้าเชิดลงไม่ได้เรือต้องแบบว่าออกออกคลื่นออกทะเลนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องเป็นหัวเรือเชิดขึ้นหน่อยหนึ่ง
ค่ะ อืม ขึ้น อืม ค่ะ
ตรงกลางเนี่ยก็ทำเป็นช่องหลุมนะครับไว้ใส่พวกเครื่องปรุงต่างๆนะครับส่วนทางด้านปลายเรือก็ทำเป็นตู้กระจกนะครับโชว์ของต่างๆนะครับตรงปลายสุดด้านหน้านะครับของหัวเรือก็คือจะเป็นหม้อชงก๋วยเตี๋ยวนั่นเองนะครับตรงนี้เนี่ยเวลาทำก๋วยเตี๋ยวหรืออะไรต่างๆเนี่ยการเคลื่อนที่อะไรต่างๆตรงนี้จะช่วยทำให้ลูกค้าเวลาผ่านไปผ่านมารู้สึกแบบว่าร้านนี้มันแบบคือของจริงวุ่นวายจริงคนเยอะจริงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อือหือ ค่ะ ให้ลวกก๋วยเตี๋ยวค่ะ เนาะ อืมแต่มีดีไซน์แฝงอยู่น่า
ถูกต้องนั่นก็ทำให้รู้สึกได้เลยว่าอร่อยจริงด้วยนะครับลองดูนะครับอ่ะลืมไปป้ายชื่อนะครับติดเลยนะครับ
ค่ะอ่า ข้างหน้าเลย
ก๋วยเตี๋ยวเรือตะกร้อทองนะครับก็ใช้เป็นพื้นสีเขียวแล้วก็ตัวหนังสือแน่นอนต้องเป็นสีทองนะครับก็จะทำร้านอาหารเนี่ยสวยงามและน่านั่ง
ถูกต้อง
เกือบลืมอีกเรื่องหนึ่งนะครับตัวผ้าใบที่กันแดดนะครับ
ค่ะ
แหมเราอุตส่าห์ใช้เสื่อที่เป็นลักษณะของไม้ไผ่สานแล้วนะครับถ้ายังใช้ผ้าใบกันแดดแบบเดิมก็อาจจะดูไม่เก๋นะครับ
อ่าใช่ ค่ะ อืม
เปลี่ยนใหม่นะครับเป็นเสื่อเหมือนกันนะครับทำเป็นโครงแล้วก็ดึงด้วยตัวเชือกเอาไว้นะครับ
ยื่นออกไป
มันก็สามารถใช้เป็นกันแดดได้และที่สำคัญที่สุดสร้างให้ร้านเนี่ยดูมีเอกลักษณ์แล้วก็รับรองเลยว่าคราวนี้ใครไปหาร้านก๋วยเตี๋ยวเรือตะกร้อทองที่ทาวน์อินทาวน์หาไม่ผิดร้านแน่นอนครับ
ค่ะ เด่นแน่นอนเลยนะคะ
ครับ
สวยงามเลยนะคะ หวังว่าคุณทูคงจะถูกใจนะคะ และถ้าคุณผู้ชมท่านไหนค่ะ อยากจะมีร้านแบบนี้นะคะ
ครับ
ของเราดีของเราเจ๋ง อร่อยอยู่แล้วแต่ว่าขาดการตกแต่งนะคะ ส่งความต้องการมาเลยค่ะ พิมพ์ เอส เอ็ม เอส นะคะ แล้วก็ส่งมาที่เบอร์ สี่หกสี่สองหนึ่งศูนย์สี่ ค่ะ พิมพ์ชื่อของคุณนะคะ พร้อมกับเบอร์โทรศัพท์ติดต่อกลับค่ะ
ครับ
สิบ ท่านแรกนะคะ รับไปเลยค่ะนี่หนังสือ Architect Expo Buyer Guide นะคะ จะเป็นหนังสือที่รวบรวมเรื่องราวของ List Supplier ต่างๆนะคะ ในการตกแต่งก่อสร้างนะคะ นี่เลย
อ่านะครับมีให้เลือกมากมายเลยนะครับครับ
ค่ะอยากได้ส่งความต้องการเข้ามาโดยด่วนเลยนะคะ และเดี๋ยวช่วงหน้าค่ะ เรามีไอเดียดีๆในการตกแต่งร้านมาฝากกันในช่วงไอเดียร้านเด็ดค่ะ
อย่าพลาดนะครับ